นี่ครับหนูกระรอกบิน ดูดิครับ หนูกระรอกบิน มันขบครับ นี่ครับหนูครับจีได้ทำไว้ได้ครับ นี่ครับ แต่มันไม่ค่อยขบนะครับ นี่เห็นไหมครับ เห็นหน้าไหมครับ ถ้าเกิดชอบก็ ลงคลิป ใต้มิ้นอันนี้ก็แล้วกันนะ เดี๋ยวกลับมาลงคลิปให้อีก โอเคไหม บ๊ายบาย